เรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะครับแห่กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆครับทุกคนเมื่อสื่อดังอย่างขยี้บันเทิง มีความเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบร่ายยาวเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีครับทุกคนว่าแต่ละคืนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงนะครับก็จะมี FC แฟนคลับนะครับที่มาคล้องมาลัยให้กับน้องในทุกๆคืนเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหมาลัยล้นคอจริงๆนะครับเพจดังอย่างขยี้บันเทิงครับทุกคนนานๆทีเราจะเห็นลงข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนวันนี้เขาได้เขียนข้อความร่ายยาวเลยครับบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปลื้มใจสุดๆ บุกอุบลราชธานีนะครับซึ่งแน่นอนว่าอุบลเนาะก็เป็นจังหวัดที่น้องเคยเรียนอยู่ แล้วก็เป็นบ้านเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งสถานที่ด้วยนะครับแฟนคลับล้นหลาม แห่ให้กำลังใจแน่นด้านหน้าเวที นางเอกสาวน้อยมหัศจรรย์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โพสต์ข้อความสุดซึ้งขอบคุณ FC แฟนคลับ ชาวอุบลราชธานีที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทำเอาเจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้มากๆ บอกว่า FC เนี่ยคือพลังใจสำคัญที่สุดในการสู้ชีวิตในสายศิลปินในทุกๆวันนะครับ พร้อมขอบพระคุณนะครับพ่อโจแม่นุชนะครับย่าสุภาพลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บีครับทุกคนที่คอยเป็นลมใต้ปีกแล้วก็ support แล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องเสมอมา ทั้งยังส่งความคิดถึงนะครับทีมงานแล้วก็ฝากให้ FC ทั่วโลกเนี่ยคอยให้กำลังใจในยามที่เหนื่อยล้าอีกด้วย งานนี้บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับก็เติมมาลัยน้ำใจกันแบบรัวๆนะครับ บรรยากาศหลังจบโชว์เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และรอยยิ้ม สมชื่อขวัญใจมหาชนตัวจริงครับ นี่คือข้อความทุกคนที่ขยี้บันเทิงได้ลงเอาไว้ครับทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีเลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาที่น้องไปทำการแสดงที่ไหนนะครับไม่พลาดครับทุกคนที่ FC แฟนคลับเนี่ยจะนำสิ่งของไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้รวมถึงมาลัยน้ำใจ ต้องบอกว่าแน่นทุกคืนจริงๆนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเร็วๆนี้อุ๋งอิ๋งก็จะไปเยือนนะครับสำหรับภาคเหนือแล้ว หลายคนก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์คิวงานกันแบบรัวๆเลยนะครับด้วยการวางตัวของน้องด้วยครับทุกคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายกับ FC แฟนคลับ เป็นคนที่ไม่มีข่าวดราม่าไม่มีข่าวเสียหายหายเลยครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะต้องบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่วางตัวได้ดีมากๆในวงการบันเทิงนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับศิลปินรุ่นใหม่ครับทุกคนที่ก้าวมาอยู่ในวงการบันเทิงเนาะก็มีอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นต้นแบบหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วย ครองพื้นที่สื่ออีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับน่าจะเป็นศิลปินคนเดียวนี่แหละครับทุกคนที่เป็นข่าวทุกวันจริงๆนะครับสื่อดังเพจดังลงข่าวเลื่อนฟีดไปทางไหน ก็เจอแต่ข่าวน้องจริงๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่ครองพื้นที่สื่อแล้วก็ทรงอิทธิพลมากๆนะครับอย่างเช่นเพจหมอลำซอรี่ครับทุกคนที่ได้ออกมาประกาศนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังเป็นศิลปินที่ยังคงความทรงอิทธิพลนะครับบนโลกโซเชียล
ไม่มีวันไหนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไม่โพสต์ร่ายยาวขอบคุณ FC แฟนคลับครับ เมื่อคืนนี้น้องก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่า วันนี้ส่งงานจ้าอีหล่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจหล่าแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบพระคุณการต้อนรับอีหล่าแล้วก็วงสาวน้อยด้วยจ้าขอบคุณ FC แฟนคลับที่น่ารักทุกคนวันนี้หล่ามีความสุขหลายๆจ้าและน้องก็ยังได้บอกเอาไว้ด้วยกับทุกคนบอกว่าทุกวันนี้กำลังใจที่ดีที่สุดของน้องนะครับนั่นก็คือกำลังใจจาก FC แฟนคลับที่มอบให้กับน้องด้านหน้าเวทีคือแรงผลักดันครับทุกคนที่ทำให้น้องก้าวเข้าไปยืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีความสุขในการทำงานมีความมั่นใจก็เพราะ FC แฟนคลับนี่แหละครับน้องได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าลามีความสุขหลายจ้าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยคือกำลังใจในการทำงานของหนูขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อโจแม่นุชนะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนยาสุภาพลุงอำนาจพ่อนนท์แม่บีขอบคุณมาลัยจากนะครับพ่อพงศักดิ์นะครับพ่อแม่อุ๋งอิงนะครับแล้วก็โอ้โหทุกคนต้องบอกว่ารายชื่อยาวมากๆครับและเป็นคนที่ได้รับมาลัยเนี่ยครับทุกคนล้นคอทุกคืนจริงๆนะครับอันนี้นะครับให้ทุกคนได้ดูกันแบบ เต็มๆเลยน้องจะโพสต์แบบนี้ทุกคืนจริงๆนะครับสำหรับ FC แฟนคลับท่านไหนเนาะที่มองว่าอุ๋งอิงโพสต์รูปแบบนี้ทุกคืนไหมทุกคืนจริงๆนะครับแล้วก็เป็นศิลปินคนเดียวที่ ขายบัตรขายตั๋วด้านหน้างานเนี่ยแบบที่เจ้าภาพเนี่ยไม่ต้องร้องขอเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นตัวช่วยดึงดูดให้กับ FC แฟนคลับเนี่ยได้มาชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเจ้าภาพเนี่ยไม่ต้องบอกว่าวันนี้ขอให้อีลามาขายบัตรได้ไหมไม่นะครับน้องไปนั่งขายบัตรด้วยตัวเองอุ้มมิมเนี่ยสัมผัสมาแล้วครับทุกคนหน้างานว่าอุ๋งอิงทำหลายหน้าที่มากๆขายบัตรแล้วก็ต้องไป check sound แล้วก็ต้องต้อนรับ FC แฟนคลับนี่คือบอสโจคือเขาเรียกว่าได้เพชรเนาะทุกคนเม็ดที่แบบว่าโตมากๆครับที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ดึงดูดให้คนมาชมมหรสพเนี่ยได้เยอะมากๆนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เนาะนำเรื่องราวดีๆครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบุกภาคเหนือนะครับมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพะเยานะครับหรือว่า FC แฟนคลับนะครับปักหมุดรอไว้ได้เลยครับทุกคนเตรียมพบความม่วนความสนุกสนานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยต้องบอกว่าอุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปภาคเหนือเนาะนานๆทีจะไปสักทีนึงนะครับทีนี้ภาคใต้เลยครับหลายคนบอกว่าอยากจะให้น้องไปมากๆเลยภาคใต้เนี่ยเราก็อยากจะให้อุ๋งอิงไปนะทุกคนแต่ว่าอาจจะด้วยการเดินทางด้วยระยะทางต่างๆด้วยราคาก็น่าจะสูงเนาะทุกคนสำหรับการว่าจ้างมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องรอเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับว่าจ้างสาวน้อยเนี่ยไปที่ภาคใต้เนาะวันนี้ใครที่อยู่ภาคเหนือคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครที่อยู่จังหวัดที่มิมข่าวกระแสกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับน่านพะเยานะครับเชียงรายก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เนาะทุกคนเพราะว่าโอ้เราอยากจะเห็นปรากฏการณ์อุ๋งอิงบุกภาคเหนือมากๆปกติเราจะเห็นเป็นระเบียบวัฒนศิลป์ใช่ไหมครับแล้วก็มีเสียงอีสานเนาะทุกคนล่าสุดที่ไปภาคเหนือรอบนี้ก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วที่จะไปเยือนภาคเหนือโอ้โห นะครับทุกคนน่าติดตามมากๆจริงๆนะครับเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองเนาะน้องก็ไปขายบัตรขายตั๋วกับ เจ้าภาพเลยทุกคนเจ้าภาพคือแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยเนาะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือน้องไปเป็นจุดขายให้หน้างานเนี่ยถือว่าเป็นการดึงดูดเพราะ FC แฟนคลับบางท่านเนาะเขาไม่ได้แบบมาดูแบบดึกดื่นอาจจะดูในช่วงแรกๆใช่ไหมครับทุกคนก็ได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอ่ะคือแบบได้กำไร2ต่อได้ดูโชว์ของน้องด้วยได้ดูน้องขายบัตรด้วยหน้างานใช่ไหมครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ดีใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะทุกคนที่มีงานแบบยาวเหยียดเลยไปถึงปี69เลยอย่างเดือนนี้ก็เต็มเดือนทั้งเดือนเลยจริงๆครับทุกคนสำหรับเดือนธันวาคมนะครับก็ต้องมารอติดตามกันว่าเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆนะครับทุกคนมีงานที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนาะทุกคนเป็นงานผ้าป่าสามัคคีด้วยแล้วก็เป็นการเคาน์ดาวน์นะปีใหม่ที่บ้านของน้องด้วยมีมหรสพวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็รวมถึงมีภาพยนตร์ด้วยจำปาทองภาพยนตร์นะครับฉายภาพยนตร์คายอ้อด้วยต้องไปดูกันให้ได้นะครับทุกคนสำหรับบ้านของน้องในวันที่30 31 นี้นะครับไปกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับ